เป็น item ที่มีทุกบ้านซื้อซ้ำบ่อยคือต้องมีติดตู้เย็นตลอดผ้ามันนุ่มใส่สบายแล้วก็ ราคามันถูกมากแล้วใส่แล้วแบบว่า มันดี สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของชนนะคะ วันนี้มากับคลิป favorite item นะคะ ในต้นปี 2025 ที่ผ่านมานะคะ เพราะว่าได้ทำสกินแคร์ไปแล้วนะ คลิปนี้ก็จะเป็นพวกของใช้เสื้อผ้าต่างๆ everything นะคะ ที่ใช้แล้วชอบในช่วงนี้มาป้ายยาทุกคนกันนะคะ วันนี้พร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยจ้ะ มาที่อย่างแรกนะคนกินมาแบบเยอะมากๆนะคะ ซื้อซ้ำบ่อยคือต้องมีติดตู้เย็นตลอดก็คือกาแฟสกัดเย็นของละมุนนะคะ อันนี้มันจะเป็นกาแฟที่แบบพร้อมดื่มเลย ผสมใส่น้ำหรือว่าใส่น้ำผลไม้แล้วแต่ทุกคนชอบ ปกติชนจะกินเป็นคั่วกลางนะคะ เป็น Fruity Delight อะซื้อซ้ำตลอด 1เลยคือมันอร่อย 2 ประหยัดเวลา 3 คือประหยัดเงินไปได้เยอะมากๆ อย่างชนทำงาน work from home ใช่ไหม ปกติก็คือจะสั่ง delivery กาแฟแก้วหนึ่งตก 70-80 บาทนะคะ รวมค่าส่ง แต่ว่าอย่างกาแฟที่แบบมีติดตู้เย็นของละมุนอย่างเงี้ย ถ้าเฉลี่ยออกมาก็คือตกแก้วละประมาณ 20 กว่าบาทอะไรเงี้ยแบบใครที่อยากประหยัดเวลาประหยัดงบนะคะ ลองดูเป็นกาแฟของละมุนได้เลย แบบชนแนะนำมากๆ กินอย่างต่อเนื่องมาตลอดนะคะ หลายเดือนที่ผ่านมาต่อมานะคะเป็น item หมวดแฟชั่นและน่าจะเป็นแฟชั่นยาวๆเลยเพราะว่าอย่างที่เห็นว่าใน Reels IG หรือว่า Short ใน YouTube นะคะชนก็จะทำแบบ OOTD ค่อนข้างเยอะเพราะว่าช่วงเนี้ยเริ่มมาอินกับการแต่งตัวสนุกกับการแต่งตัวมากขึ้นก็เลยเริ่มช้อปปิ้งพวกเสื้อผ้า accessory มากขึ้นแต่ก็ไม่ได้เยอะไปนะคะมีแบบว่าซื้อมือสองบ้างเดี๋ยวมาดูกันว่าช่วงนี้นะคะและต้นปีชนชอบอะไรบ้างเริ่มที่กระเป๋าใบแรกเป็นใบนี้ที่ชนเคยทำ What's in my bag ไปนะคะ เป็นกระเป๋าหนังกลับเทียมสีน้ำตาลแล้วก็เป็นหนังกลับ material ที่แบบอินเทรนด์มากตอนนี้เพราะว่าหนึ่งมันสะพายง่ายๆดีแล้วขนาดกับตัวชนอะตัวชนมันเล็กใช่ไหมแล้วเราก็สะพายกระเป๋าที่มันค่อนข้างจะมินิแบบนี้ก็ไซส์พอดีกับตัวนั่นแหละแต่ว่าก็ใส่ของได้เยอะนะทุกคนเพราะว่ามันเป็นทรงหลวมๆอย่างนี้ปล่อยๆตอนนี้กำลังอินกับกระเป๋าที่มันแบบ ห้อยๆอย่างเงี้ยชอบมากๆเลยนะคะใบนี้ก็เป็นอีกใบหนึ่งที่เราแบบถูกใจสุดๆแล้วก็ราคาแบบว่าประมาณไม่เกิน350อะค่ะเดี๋ยวชนทิ้งไว้ชนไม่แน่ใจราคานะคะเพราะว่าบางทีเราก็ได้ส่วนลดไงแกอันนี้น่ารักมากๆเข้ากับการแต่งตัวของชนแบบแทบทุกลุคเลยเป็นใบ everyday ตลอดช่วงที่ผ่านมาเลยนะคะแล้วก็ใบที่2นะคะที่เพิ่งได้มาใหม่นะจ๊ะมันเป็นกระเป๋าเขาเรียกว่า hobo bag หรือเปล่าเป็นแบบทรงย่ำๆอะทุกคนอันนี้ก็คือชอบมากเป็นสีแดงแต่ว่ามันเกือบจะน้ำตาลแล้วอะคือเรารู้สึกว่าชอบกระเป๋าทรงนี้มันให้ความแบบสบายใส่ iPad ได้ใส่ของแบบโยนโยนโยนลงไปใส่ได้เยอะมากๆนะคะเวลาที่แบบอยากจะพกใบเดียวออกไปข้างนอกเนี้ยอันนี้คือตอบโจทย์แล้วก็ มันน่ารักดีนะคะ ใหญ่ๆดี เราอ่ะชอบดูแฟชั่นของสาวฝรั่งนะคะ เขาก็จะชอบสะพายอะไรประมาณนี้ และช่วงนี้ชนก็แต่งแนวแบบมันมีกลิ่นวินเทจนิดๆนะ อันนี้ก็คือตอบโจทย์เลย คือ match ไม่ยากมากนะคะ แล้วก็สีที่มันเป็นออกแดงๆ มันทำให้ลุคมันดูแบบมีอะไรอย่างเช่นชนอะชนเป็นคนที่แต่งตัวสีขาวสีดำสี plain ๆใช่ปะแล้วพอเอากระเป๋าแบบใบใหญ่ๆ สีที่มันแบบมีสีนิดนึงอะมาอยู่ในลุคมันก็ดูทำให้ลุคแบบมีอะไรขึ้น เนาะช่วงนี้ก็เป็นกระเป๋าที่ชนชอบแล้วก็ใช้บ่อยๆนะคะ ก็จะมีอยู่2ใบนี้ ต่อมานะคะก็เป็นเสื้อ basic ที่ชนใส่เลยนะคะ ชนได้เสื้อจากร้านนี้มา 3 ตัวที่ร้าน peppermint นะคะ ในแอปส้มนะ มันจะเป็นเสื้อ basic เลยทุกคนเสื้อสายเดี่ยว ชนได้เสื้อสายเดี่ยวมา 2 ตัว สีขาวกับสีดำแล้วก็เสื้อรัดรูปเสื้อยืดนะคะ สีน้ำตาลผ้ามันนุ่มใส่สบายแล้วก็ ราคามันถูกมากซื้อมา 3 ตัวไม่มีตัวไหนที่เกิน 200 เลย แล้ว คือมันดีอ่ะ อย่างสีขาวอย่างเงี้ย มันก็ไม่ได้บางจนเห็นซับของชนอะ get ปะ แล้วก็คิดว่าจะ F เสื้อผ้าจากร้านนี้อีกแน่นอน เพราะว่า มันตรงปกจริงๆ แล้วก็เราชอบเนื้อผ้าร้านนี้ที่มันใส่สบายนะคะ อันนี้แนะนำเลยใครที่ชอบใส่เสื้อผ้า basic หรือว่ากำลังหาเสื้อสายเดี่ยวเสื้อยืดที่มันคุณภาพดีๆ แล้วก็ราคาไม่แพงมากชนก็แนะนำร้านนี้เลยนะคะ อาจจะรอ pre-order นิดหน่อยประมาณ 1 อาทิตย์สำหรับใครที่ไม่ได้รีบใช้ก็คือจัดไปเลยนะจ๊ะ มาเป็น item สำหรับใครที่ไม่ได้เจาะหูแบบชนนะคะ ก็คืออันนี้เลยเดี๋ยวชนถอดให้ดู มันจะเป็น เขาเรียกว่าตัวแปรงต่างหูหรือเปล่า มันจะมาเป็นแบบนี้นะคะ เป็นก้านๆแบบที่หนีบแบบนี้ทุกคนนะคะ ก็จะเอาต่างหูที่เรามีมาเสียบใส่ในช่องนี้ มันก็จะได้ต่างหูหนีบมาแล้วสำหรับใครที่ไม่ได้เจาะหูเหมือนเรา อันนี้คือตัวช่วยชีวิตได้มากเลย แต่ว่ามันก็จะมีข้อจำกัดที่ว่าถ้าเป็นต่างหูที่ก้านมันเป็นโค้งๆก็จะใส่กับอันนี้ไม่ได้นะคะ ก็ต้องดูว่าอันไหนที่จะสามารถใส่ลงไปในเจ้าตัวนี้ได้นะคะ แล้วก็เอามาหนีบกับหูเนี่ยฉันก็รู้สึกว่าให้เรามีตัวเลือกมากขึ้นนะคะ ในการแบบใส่ต่างหูทำให้ชีวิตของสาวที่ไม่ได้เจาะหูง่ายขึ้นเยอะมากๆนะคะ ต่อมาก็จะเป็นตัวช่วยในการแต่งตัวเหมือนกันนะคะ เป็น item เอาไว้เหมือนลดขนาดของกางเกง อย่างชนช่วงนี้ชนชอบใส่แบบแนว baggy jeans ใช่ไหมก็คือ เน้นเอวต่ำแต่ว่าวันไหนอะบางทีมันต่ำเกินไปหรือว่าอยากจะให้มันเป็นเอวสูงขึ้นมานิดหนึ่งนะคะ ก็ใช้ตัวนี้เนี่ยก็จะเอาแบบเจาะไว้ตรงหลังกางเกงแล้วก็หนีบแบบเอวของกางเกงเล็กลง แต่ว่าทรงที่แบบเราชอบทรงทิ้งๆปล่อยๆหลวมๆมันก็ยังอยู่แต่ว่าแค่เอวมันกระชับขึ้น อันนี้แนะนำมากเป็นตัวช่วยแบบการแต่งตัวที่ดีมากๆเลย แล้วก็มันไม่ได้ตะโกนเกินไป ไม่ได้ทำให้เสื้อผ้าเรามันผิดรูปหรืออะไรอย่างลองไปหาซื้อกันดูอันนี้ชนชอบมากๆๆต่อมาก็คือกางเกงยีนสีขาว ปกติคือชนไม่มีกางเกงยีนสีขาวเลย เพิ่งมาซื้อตัวนี้ตัวแรกนะคะ F มาจากร้านนี้เลยในแอปส้มนะจ๊ะ แล้วก็ราคาที่ F มาได้ประมาณ200 นิดๆ แล้วแกมันดีมาก คือฉันใส่บ่อยมากๆเลย ทรงแบบ ทรงคือใช่ชนสั่งมาเป็นไซส์ M นะคะ ให้มันเป็นเอวต่ำๆนิดนึง แต่ว่ามันไม่ได้ต่ำมาก มันประมาณแบบล่างสะดือนิดเดียวเอง แล้วก็ ทรงดีผ้าดีแล้วก็ยาวแบบสะใจมาก คนที่ชอบขากองๆนี่คือต้องไป F เลย จริงๆอะเห็นร้านเนี้ยมานานมากแล้วล่ะ แต่เราคิดว่ามันจะตรงปกหรือเปล่า เราก็เล็งมานานแล้วอยากได้กางเกงยีนสีขาวไว้ match ในลุคนี้ เพราะว่าเราไม่มีไง เราก็เลย F มาเลยแล้วไม่ผิดหวังเลยจ้ะดีมากจริงๆ แล้วใส่แล้วแบบว่า มันดี แล้วสีขาวคือมัน match กับอะไรก็น่ารัก ชอบกางเกงยีนร้านนี้มาก เดี๋ยวว่าจะไป F สีอื่นมาเพิ่มแน่นอนนะจ๊ะ ต่อมาเป็น item ที่มีทุกบ้านนะคะ ก็คือหงส์ไทยนั่นเองพกเป็นยาสามัญประจำตัว พอดมแล้วแบบ เหมือนได้เกิดใหม่ เหมือนมันสดชื่น เหมือนมัน refresh วันนี้เลยนะคะ ช่วงไหนที่แบบพอไม่ไหวแล้วอากาศร้อน สดชื่นขึ้นมาทันทีนะจ๊ะเป็น favorite item ของใครหลายๆคนอยู่แล้วนะจ๊ะน้องหงไทย และก็อย่างสุดท้ายนะคะ ก็คืออันนี้เลยนะคะ เป็นหมอนที่เพิ่งแกะไปใน vlog ที่ผ่านมานะจ๊ะ เป็นหมอนมะเขือเทศ หมอนอิงนั่นแหละ แล้วคือชนชอบมากเพราะช่วงเนี้ยเป็นช่วงที่กำลังชอบมะเขือเทศมากเลยไม่รู้ทำไมคือมันน่ารักมากจริงนะคะ ก็เลยซื้อหมอนมา ราคาประมาณ100ไม่ถึง200ด้วยนี่นะคะ แต่ก็รอ pre-order แบบค่อนข้างที่จะนานพอสมควรนะคะ แต่ว่าเอามาแต่งห้องแล้วน่ารักดีนะคะ เพิ่มสีสันในห้องได้เยอะเลย หมดแล้วค่ะ favorite item นะคะ ในต้นปี 2025 ที่ผ่านมานะจ๊ะก็มีไม่เยอะเลย เพราะว่าไม่ค่อยได้ซื้อของเท่าไหร่นะ มาแนะนำกันประมาณเท่านี้นะคะสำหรับวันนี้ชนขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะอย่าลืมติดตามช่องทางอื่นของชนด้วยนะ ไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย